กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ LISA BLACKPINK แล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ทำไม LISA BLACKPINK ออกไปนอกแล้วดูสวยมีออร่ามากกว่าเดิมครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับว่าลิสมีเสน่ห์อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ไปออกรายต่างประเทศผมรู้สึกว่าลิสสวยขึ้นมากเลยครับไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ผมก็รู้สึกแบบนี้จริงๆนะผมเพิ่งดูรายการที่สาวๆออกลิสดูมีเสน่ห์ออร่ามากพูดไม่ถูกผมมองแต่ลิสเลยอะตอนนี้ใจเต้นแรงมากเลยครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า โรเซ่ก็พอกันนะครับแรงมากด้วยผมเมลิซ่ายังชอบมองโรเซ่เลยออร่าแรงมากๆเหมือนพอไปอเมริกาสไตลิสต์จัดชุดให้ลิสกับแชงดีมากๆเมื่อเทียบกัน4คนสงสัยจะเน้นจุดเด่นคือมักเน่2คนนี้ออร่าเลยมาเต็ม เหมือนน้องจะทำผิวแทนด้วยหรือเปล่าไม่เหมือนกับตอนโปรโมทในเกาแต่มันดูเข้ากับน้องมากๆดูแซ่บเป็นคนโครงหน้าชัดอยู่แล้วพอเพิ่มผิวแทนเข้าไปแต่งหน้าเข้มๆปากนูดๆคือสายฝอยิ่งทำทรงหางม้ายาว1 เมตรกับอายไลเนอร์ตาแมวแล้วยิ่งเหมือนน้องเข้าไปอีกนะฮะ ความคิดเห็นที่3นะครับผม สวยฟ้าทั้ง4คนเลยจริงๆเราชอบสไตลิสต์คนปัจจุบันมากๆอยากกราบโรเซ่ผมสีบลอนด์คือขับให้สวยและเด่นขึ้นอีกมากเลยเราคิดไว้อยู่นะว่าน้องสามารถไปได้ทุกโซนโดยไม่รู้สึกว่าแปลกแยกจากคนท้องถิ่นมากขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งหน้าอีกอย่างมันอยู่ที่ความมั่นใจที่แสดงออกมาตอนอยู่เกาน้องระวังตัวมากเกินไปไม่ค่อยเห็นน้องแสดงตัวตนออกมาเลย ตอนที่เห็นคลิปสั้นๆที่น้องอยู่กับนิกิเชื่อว่าหลายคนรู้สึกดีใจที่เห็นน้องชิวๆสบายๆคุยเล่นเป็นกันเองกับคนอื่นบ้าง ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม มีความรู้สึกว่าลิซ่าจะใส่นิ่งมากๆคือเวลา perform ซึ่งเป็นปกติของลิสอยู่แล้วที่เรื่อง stage performance นางจะชอบดักตาคนดูให้ไปอยู่ที่นาง ถ้าให้อธิบายอธิบายไม่ถูกจริงๆแต่มันเป็นเสน่ห์บางอย่างที่ต้องมองผู้หญิงคนนี้ร้องและเต้น พอบวกกับได้ชุดดีและแต่งหน้าเสริมหน้าที่มีเขาความสวยอยู่แล้วเลยยิ่งทราย อีกอย่างลิสเป็นแนว Western girl อยู่แล้วพอได้อยู่ถูกที่ถูกทางเลยช่วยเสริมกันอันนี้คิดเองฮ่า เหมือนคนที่อยู่บ้านดีก็จะรวยอะไรแบบนี้ เหลือแค่การพูดออกสื่อเท่านั้น คือตอนนี้เริ่มพูดเยอะขึ้น แต่เราเชื่อว่าลิซ่าพูดได้ดีกว่านั้น เพราะเวลาอยู่กับเพื่อนดูจะเริงร่าสับๆกว่าเวลาออกสื่อ เราคิดว่าคงเป็นเพราะสถานการณ์ ถ้าเป็นทางการลิสดูจะคิดเยอะว่าจะใช้คำไหนในการพูด หรือพูดไปแล้วคนฟังจะงงไหม หรือมีตรงไหนผิดหรือเปล่า ยังดูมีความพะวงในการสื่อสารภาษาอังกฤษอยู่ ส่วนโรเซ่จะ shy มากเวลาพูด ขอบคุณโรเซ่จริงๆ ที่ช่วยชีวิตกลุ่มไว้ บางทีเกือบจะ dead air ละ แต่ก็ได้ชิปมั้ง นี่แหละฉุดบรรยากาศขึ้นมา แล้วเป็นคนพูดจาด้วยภาษาอังกฤษน่าฟังมากๆ ด้วยน้ำเสียงสำเนียงและ attitude เวลาที่พูดออกมา คือมันมีเสน่ห์อย่างมากๆ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม เห็นด้วย เราคิดว่าลิสสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ smooth เท่าที่ควร ส่วนโรเซ่นั้นเราว่า shy ขึ้นตั้งแต่ตอนได้ไปออกรายการที่อเมริกา คือด้วยเป็นภาษาพูดของตัวเอง ความมั่นใจเลยส่งให้ดูออร่ามากยิ่งขึ้น แถมยังไม่ปล่อยให้ dead air ในส่วนเกียวนั้นสื่อสารได้แต่ไม่ contribute ทีมโดยรวมเท่าไหร่ คือโรเซ่ช่วยไว้จริงๆ ให้ทีมดูสัมภาษณ์กลมกล่อม จีซูนั้นอยากให้อิงแข็งแรงกว่านี้ เพราะการยิ้มพยักหน้าไปนั่น ไม่รู้สิเราว่าถ้าสื่อสารได้คล่องกว่านี้จะตกแฟนได้อีกเพียบนะฮะ ไปต่อที่ด้านความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับผม คู่มักเน่ดู shy มากทั้งโรเซ่และลิซ่า คือได้ชุดดีกว่าตอนอยู่เกาหลี หรือโปรโมทครั้งก่อนๆชุดไม่แปลกบวกกับน้องดู relax มากกว่าตอนอยู่เกาหลี ปกติเวลาน้องออกงานอยู่เกาหลี น้องจะดูเก่งๆ ดูไม่ค่อยมั่นใจ คงเพราะสังคมที่นั่นแรงด้วย แล้วก็เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา คงโดนแรงแน่ๆ เป็นต่างชาติด้วย โรเซ่นี่คล่องมากเวลาสื่อสารเป็นอิง โปรมากๆ สังคมที่โน่นเปิดกว้างได้แหละทำให้สาวๆดูแล้วไม่เก่ง ในบรรดาสี่สาวใบหน้าแบบลิซ่า เตะตาและสะดุดสายตาที่สุด การแสดงออกโดยเฉพาะการเต้น และการสื่อสารภาษากาย ของน้องดูดึงดูดและมีเสน่ห์มากกว่าทุกคน ส่วนน้องแชงเหมือนได้อยู่บ้านเพราะรู้สึกมั่นใจในการสื่อสาร ดูจะเข้าใจและรับรู้แบบผ่อนคลายที่สุด จึงดูมีออร่าและความมั่นใจเต็มที่ในการแสดงออก ที่สำคัญเป็นจุดที่น่าสังเกตคือลิซ่าก็ยังมีความเนียมอายตามแบบไทยแท้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ปังครับ น้องลิซ่าสวยเท่าเดิม แค่กล้องจับความสวยน้องได้มากขึ้นนานไงฮะ เราตามแค่ fancam ก็พอนี้แหละ น้องสวยสะกดเสมอ ตามกล้องฝั่งเกาทีไรขัดใจทุกที ตัดเอาตัดเอานะฮะ ความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับ จริงๆ ตอนอยู่เกาน่ะท่อนลิสร้องทีไรกล้อง pan ไปสักไกล พอลิสร้องใกล้จบถึง pan กลับเข้ามาสักอึดใจ แล้วก็ตัดไปคนอื่น ต้องไปหา fancam ดูถึงจะเห็นน้องแบบเต็มอิ่ม ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับผม ทัวร์อเมริการอบนี้ปังกันทุกคนครับ มีเสน่ห์กันคนละแบบ เท่าที่ดูคอมเมนต์จากต่างชาติแล้ว ทุกคนชอบทั้งสี่สาวมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นการทัวร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากๆ ในการเปิดตลาดอเมริกา แน่นอนว่าลิซ่าเด่นสุด เพราะด้วยรูปร่างหน้าตาไม่น่าจะแรปได้ดีขนาดนี้ มันทำให้คนผิวสีชอบอย่างมาก อีกทั้งเต้นก็เก่ง หุ่นก็ดี หน้าตาแตกต่างจากคนในวง จับใส่ชุดไหน แบบไหน ผมแบบไหนก็ดูดีหมด มันเลยทำให้ยิ่งดังขึ้นไปใหญ่ จบทัวร์รอบนี้ยอด IG น่าจะพุ่งกว่าเดิมหลายล้าน โรเซ่เป็นอีกคนที่เด่นมากๆ เพราะเป็นเหมือน leader ของวงในการตอบคำถาม และการตอบคำถามของเธอมันฟังดูดี ฉลาดในการใช้คำ อีกทั้ง artsy accent ของโรเซ่ก็ทำเอาคนฟังเคลิ้มกันมากๆ เรียกได้ว่าทัวร์รอบนี้ตกแฟนๆให้หลงได้อีกหลายคนเลย เจนนี่ผลงานบนเวทีโคเชล่าเด่นมากๆ มีออร่าสุดๆ แล้วข่าวสัมภาษณ์ก็ตอบได้ดี มีเสน่ห์ จีซูแม้ในงานโคเชล่าวันแรกๆจะดูเก่งๆไปบ้าง แต่หลังจากนั้นดีทุกงาน การพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่พยายามเข้าหาคนดู พยายามเล่นกับคนดูในคอน หรือเวลาไปออกรายการก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักก็ดึงแฟนๆต่างชาติให้สนใจได้มากขึ้น จากที่เมื่อก่อนต้องเรียกว่าอยู่นอกสายตาพอสมควร ถ้าเทียบกับทั้ง 3 คน ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ลิสอาจจะเป็นเพราะลุคไปทางฝรั่งอยู่แล้ว พอแต่งหน้าแบบทางนั้นเลยเกิดมากๆ ปกติอยู่เกาก็แต่งหน้าสายเกาอาจจะไม่ค่อยเข้า ส่วนน้องแชงไม่มีคำจะพูด แรกๆเราชอบน้องน้อยสุดเลย ตอนนี้คือเพ้อมากๆ สวยวันสวยคืน ลิซ่ามองออกไปทางสายฝรั่ง โครงหน้าทุกอย่างออกมาทางอินเตอร์หมด แล้วดูเหมือนลิซ่าโดนจับกล้องมากยิ่งขึ้น มั่นใจมากขึ้นด้วย เอาใจสายอินเตอร์ครับเพราะดูจากงานโคเชล่าครับ LA ตายกันเพียบ ส่วนโรเซ่หลังจาก come ครั้งนี้มาสวยมากๆ เหมือน angel นะครับ คนอะไรสวยๆนะฮะ ขาวดุจกระดาษขาเรียวดังตะเกียบ ผมเมนแชงครับ เปลี่ยนชุดบน stage คือสวยมากๆ ดูเหมือนจะเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับผมว่า เพราะ come ครั้งอื่นๆ มองดูยังไม่สุดครับ ไปต่อที่ด้านความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับผม จริงนะฮะ ทั้งลิสทั้งแชงคือสวยออร่าเจิดทั้งคู่มากๆ โดยเฉพาะแชงที่นับวันยิ่งสวยอินเตอร์ขึ้นๆ ไม่รู้เกี่ยวที่สีผมด้วยหรือเปล่า แต่เราชอบแชงกับลิสตอนทำสีผมบลอนด์สุดอะไรสุด มันช่วยขับสีผิวดี ของลิสตอนนี้ถ้าสีออกเขียวๆหลุดๆหมด ก็คงกลับมาผมบลอนด์เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ ชอบ outfit ของทุกคนตั้งแต่งานโคเชล่าแล้วปังมาก ดูดีกว่ารอบก่อนตอนไปออก Good Morning America อีก ปกติสไตลิสต์ชอบให้น้องแต่งลุค boy เอวลอยกางเกงตัวใหญ่ แต่ไปทัวร์อเมริการอบนี้ให้น้องแต่งตัวแซ่บทั้งในคอนทั้งตอนไปออกรายการนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม มอบให้มักเน่ลายเลยสายสุดฝรั่งมากๆแต่ลิสจะออกแนวฝรั่งแบบ queen น่ะจริตแซบอะไรแบบนี้ส่วนแชงเราว่าน้องไม่ได้หน้าฝรั่งแต่มีไว้ศิลปินติดติสฝั่งนู้น เราเมนลิสเรารถเราว่าน้องคือสวยสายตั้งแต่ดีแล้วเลยไม่ค่อยเห็นความสวยที่เพิ่มมากเท่าไหร่แต่เรื่องการแสดงบนเวทีจริตเอยสีหน้าเอยอันนี้น้องดีขึ้นอย่างมากๆแต่ชุดเขียวสวยจริงออร่ามากๆอีกคนที่ออร่าแรงแชงเลยเหมือนโตเต็มสาวแล้วแต่ก่อนยัสมีแก้มดูนุ่มนิ่มตอนนี้โตขึ้นเลยแก้มหายแต่ก็ยังมีนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ